กราบสวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการแก้ OBS จอดำทำยังไงดี นี่ก็คือตัวอย่าง OBS จอดำเป็นแบบนี้ อ่ะวิธีแก้ทำไง ปิดไปก่อนปุ๊บ อ่ะไปที่ไฟล์ location ของ OBS ของเรา เข้าไป Open File Location อ่ะสามตัวนี้คอมของผม หกสิบสี่ บิต ก็ต้องไปที่ หกสิบสี่ บิตเนาะ คลิกขวาที่ หกสิบสี่ บิต property เลือกที่ compatibility mode เนี่ย ติ๊กช่องนี้ run compatibility mode for Windows แปด ปึ๊บ อ่ะ โอเค แล้วก็ไปลองดู ซึ่งมันก็น่าจะหายแล้วเป็นเรื่องปกติ เอาเฮ้ย มันยังไม่หายทำไงเนี่ย ซึ่งคอมบางเครื่องเนี่ยปรับเป็น Windows แปด แล้วมันหายเลยอ่ะ มันมี แต่คอมอย่างผมมันไม่หาย เพราะฉะนั้น Windows แปด ไม่ได้ใช่ไหม แล้วก็แค่ลองปรับไปที่ Windows เจ็ด เลือกเหมือนเดิมมาจิ้มตรงนี้จาก Windows แปด เป็น Windows เจ็ด โอเค อ่ะ มาลองดูทีนี้หายหรือยัง มาเช็คปุ๊บ เฮ้ย หายแล้วว่ะ ง่ายมากเลย แป๊บเดียวเสร็จ นี่แหละแก้ง่ายอย่างนี้แหละ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนเนาะ เป็นคลิปรวบรัดเน้นเร็วๆ และเข้าใจง่าย ถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะครับ จะเป็นขอบพระคุณอย่างยิ่งเลย บ๊ายบาย